ครีมโทนีฟ มีตัวยาโทลนาฟเทต ใช้รักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนีฟ นีฟ นีฟ
หยุดก่อน สรุปจะเป็นกลากหรือจะเป็นเกลื้อน
สวัสดีเราคือรากลุ่มหนึ่งที่ชอบก่อโรคกลาก หรือจะเรียกเราว่าเชื้อรากลุ่มเดอร์มาโทไฟต์ก็ได้นะ
ส่วนเราคือเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคเกลื้อน โดยเป็นเชื้อรากลุ่มยีสต์ เรามีชื่อว่ามาลาซิเซียเฟอร์เฟอร์
คนชอบคิดว่าเราเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ อาการของโรคก็ไม่เหมือนกันนะ ดูรูปสิเห็นไหม ไม่เห็นเหมือนกันเลย
โรคเกลื้อนจะไม่ค่อยมีอาการคัน
แต่โรคกลากคนที่เป็นจะคันมาก
ส่วนใหญ่เราทำให้ผิวหนังมีสีอ่อนกว่าสีผิวปกติ
แต่เราทำให้สีผิวเข้มกว่าปกติ จะมีสะเก็ดเป็นขุยๆ เราทำให้เกิดอาการอักเสบและบริเวณขอบบวมแดง
โรคเกลื้อนมักจะเกิดบริเวณที่มีต่อมไขมันมาก เช่น ที่หนังศีรษะ ที่ใบหน้า และที่แผ่นหลัง
แต่โรคกลากมักจะเกิดบริเวณที่อับชื้น เช่น ที่ข้อพับต่างๆ ที่ขาหนีบ ที่บางคนเรียกว่าสังคัง และเกิดที่ง่ามนิ้ว ที่บางคนเรียกว่าฮ่องกงฟุตยังไงล่ะ
มาทำความรู้จักตัวเรากันเถอะ
ว่าเรามาก่อโรคในคนได้ยังไง
เราคือมาลาซิเซียเฟอร์เฟอร์ เรามักจะอยู่บนผิวหนังของคนทั่วไป แต่ถ้ามีการสร้างไขมันเพิ่มขึ้น หรือมีการลดลงของเชื้อประจำถิ่น เราจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น และเข้ายึดครองผิวหนัง เราเข้าผิวหนังไปได้แค่ชั้นผิวหนังกำพร้า แล้วเราจะปล่อยกรด ซึ่งเป็นสารไปทำลายเม็ดสีเมลานินทำให้สีผิวหนังอ่อนกว่าปกติ
ส่วนเราคือเชื้อรากลุ่มเดอร์มาโทไฟต์ เราชอบอยู่ในสิ่งแวดล้อม ในน้ำสกปรก ในดิน ในสัตว์ เมื่อเราสัมผัสผิวหนังที่เปียกชื้น ผิวหนังที่มีแผล หรือคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ เราก็จะสามารถบุกรุกผิวหนังได้ โดยเราทำลายผิวหนังได้จนถึงชั้นหนังแท้เลยนะ พวกภูมิคุ้มกันในร่างกาย พอเจอเราก็เลยตอบสนองจนทำให้คัน เป็นผื่นนูน และมีผิวหนังสีเข้มขึ้น
การรักษากลากกับเกลื้อนก็คล้ายๆกันแหละ มียาที่ใช้ได้หลายชนิดเลย ส่วนใหญ่เป็นยาทา
แต่ถ้าติดเชื้อเป็นวงกว้างมากๆ หรือติดเชื้อที่เล็บก็อาจจะต้องใช้ยากิน
ในคนที่เป็นโรคเกลื้อน ใช้ระยะเวลารักษาแค่ 2 สัปดาห์
แต่ในคนที่เป็นโรคกลากต้องใช้ระยะเวลารักษานาน 4-6 สัปดาห์
แต่ถ้าไม่อยากให้พวกเรามาอยู่ด้วย ก็มีวิธีง่ายๆนะ ก็แค่ไม่ใช้เสื้อผ้าร่วมกับคนอื่น ไม่ใส่เสื้อผ้าที่เปียกชื้น พยายามรักษาร่างกายไม่ให้เปียกเหงื่ออับชื้น อย่าใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์เอง โดยที่ไม่ปรึกษาคุณหมอก่อน ตัดเล็บเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสม
อย่าใส่กางเกงที่รัดจนเกินไป เพราะนอกจากมันจะทำให้อึดอัดแล้ว มันยังทำให้อับชื้น เกิดการเสียดสี และจะเป็นสังคังยังไงล่ะ เห็นไหม แค่นี้ทุกคนก็จะไม่มีพวกเรามากวนใจแล้ว
พวกเราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย